มาถึงการต่อสายในแบบฝึกหัดที่ 2 การต่อสายเดี่ยว แบบต่อสายรูปตัวทีลักษณะการต่อสายจะออกเป็นตัวทีดังรูปที่เห็นนะครับ โดยเราเตรียมสายไว้ 2 ขนาดก็คือสาย 1.5 ตารางมิลลิเมตรยาว 6 นิ้ว ปลอกสายยาว 2 นิ้ว และสายไฟขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรยาว 6 นิ้ว ปลอกกลางสายยาว 1 นิ้ว ต่อไปเป็นการแสดงการปอกกลางสายสำหรับสายขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตร ทำการปอกแบบเหลาดินสอนะครับที่สำคัญการปลอกสายไฟทุกแบบให้ปอกแบบเหลาดินสอ ทำการปอกสายไฟในจุดที่เรา mark ไว้จากนั้นทำการกรีด ลงไปที่ฉนวนกลางสาย อาจจะใช้คีมนะครับ ช่วยในการ ลอกเปลือกฉนวนออกมาก็ได้ เราก็จะได้สายขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรที่ปอกกลางสายในลักษณะแบบนี้ ต่อไปเป็นการพันนะครับ จัดสายเป็นรูป เครื่องหมายบวกนะครับหรือว่าลักษณะ ที่เป็นตัวทีแบบนี้นะครับจากนั้น เพื่อความมั่นคงใช้คีมบีบไว้ในลักษณะแบบนี้ที่เห็น จากนั้น พันสายขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตร พันลงไปที่กลางสายที่เราปอกไว้ของขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ให้พันสายไปเรื่อยๆนะครับจนสุดความยาวของสายที่เราปอกไว้ โดยต้องใช้มือออกแรงกดสายที่เราต้องการจะพันให้แน่นๆหน่อยนะครับ ค่อยๆพันไปเรื่อยๆนะครับให้สายเรียงกันให้เป็นระเบียบและแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นทำการเก็บปลายสายนะครับ ที่เหลือ อาจจะใช้คีมอีกหนึ่งตัวในการ เก็บปลายสายให้แน่นนะครับ ไม่ให้มีปลายสายโผล่เรือออกมา ก็จะได้ สายลักษณะแบบนี้ออกมา